กำลังโทรหาพี่ชายนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดพิทิศค่ะ พิทิศหานนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน โทรให้พี่เบิร์ดเดย์ซะหน่อย ไม่รับสาย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ฝนก็ตก
ฝนตกเหรอ
เออนั่นเอง
เอาคือมืดแท้ เปิดไฟสักหน่อยเถอะเหอะ
เดี๋ยวตะพวมเดินเข้าบ้านฝนมันตกมันไม่ได้ยินไอ้ดอก โอ้โอ้ลุงระวัง เออกำลังเดินเข้าบ้าน
ต้องใส่หูฟัง ต้องใส่หูฟัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฝนตกวันนี้
ได้ยินยัง
ได้ยิน ได้ยินนะแกนะไปใส่หูฟังก่อน แกได้ยินฉันหรือยัง <laughs> แกนะไปใส่หูฟังก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงฮัลโหล
ใส่หูฟัง ใส่หูฟังเถอะ
เอาเสียงมันไปไหนเฮ้ย
อ้าว ใส่หูฟัง ใส่หูฟังก่อน
ฮะ
ใส่หูฟังก่อน ไปใส่หูฟัง ฝนมันตกเสียงดังใช่ไหม ไปใส่หูฟังก่อนเร็ว
เออนั่นดิ
ไปใส่หูฟังก่อน มีสาย
หูฟังกันไหนหรอ
small talk น่ะ small talk น่ะ ไอของสมโอน่ะ
นี่ของสมุนี่โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงงั้นเอา small talk ของสมุให้พ่อหน่อย small talk ที่ใส่หูอะ
อะไร
ของสมุนะทำสมุด้วยไอ้นั่นแหละไอ้เขาเรียกอะไรใส่หูอะเรียกก็ไม่ถูกสักครั้ง
ไม่ได้ ฝนตกไม่ได้ยินเสียงกันเลยเนี่ย ฝนตกไม่ได้ยินเสียงกันเลย
เห็นไหมไปถามสมุไป
พี่ทิศแกไม่ค่อยได้ยิน แกต้องใส่ small talk อืม
แต่ตัวไปไหน น่ะ
แกต้องใส่ small talk ไง เพราะว่าฝนตกที่บ้านเวลาฝนตกมันจะไม่ได้ค่อยได้ยินอะไรเลยที่บ้านนอกอ่ะ
ฝนมันตกดานน่ะเอา small talk ให้พ่อเออมันไม่ได้ยิน
ไหนเอาหลานโทรมาหานาง
นี่
นั่นนี่มันถึงที่อะไร
ไม่ไม่ก็เสียบเครื่องพ่อก็ได้มั้ง
Happy birthday to you
ไหน หรือโทรโทรเข้าเครื่องสมโอก็ได้ไหมมิของแกมันเสียบสาย small talk ได้ไหมล่ะ ได้ไหมฮัลโหล
แต่กำลังกำลังใส่อยู่
อืม
เขากำลังกำลังทำให้
โอ้เขากำลังทำให้ โอ้ยทำไมสัญญาณไม่ค่อยชัดเลยเนาะ
<laughs> ฝนตกแล้ว
โอ้ยอย่าเปิดมา มันไอ้นี่มันเสียงมันเข้า
ไหนไหม
ได้ยินชัดยัง
อ่าได้ยินได้ยิน
เออชัดแล้ว Happy Birthday to you นะจ๊ะครบรอบสี่สิบแปดขวบ
เออ
สี่สิบแปดแล้วใช่ไหมปีเนี่ย
ยังเทาเนาะ
สี่สิบแปดใช่ไหม
สี่สิบแปดเดีย
สี่สิบแปดขวบเกิดปีกระต่ายวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
อืม
สองห้าหนึ่งแปด
อ่า
สุขสันต์วันเกิดพิทิศเด้อหนูขอให้พิทิศเนี่ยมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พิทิศมีแต่สิ่งดีๆ
เออ
ขอให้
อ่า
เอ่อ เจอแต่เรื่องดีๆให้เฮงๆไม่ต้องถึงก็รวยแล้วอยู่ให้มีความสุขก็พอแล้วความรวยเนี่ยมันก็
อืม นั่นเด็
ไม่ยั่งยืนเนาะแต่ความสุขมันยั่งยืนมีความสุขที่สุดแล้ว
ใช่
ปีนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีดาก็
ใช่
ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ อยากที่ขอของขวัญวันเกิดด้วยกัน เลิก เลิกเบียร์เด้อ <laughs> เบาหวาน เบาหวานกินแล้วเหรอ
หวานดิ
ใช่ไหม
ว่าน้ำหนักหายถึงสิบกว่าโลเนาะ
ก็เห็นไหมฉันทักแกว่านั่นฉันว่าพี่ที่ต้องเป็นอะไรแน่นอนน่ะเห็นไหมล่ะแม่นไหมล่ะหมอดูน่ะแม่นไหม
อ่า นั่นเองแม่นอยู่แม่นอยู่
เออ
นี่ก็รับยาดิเป็นเป็นผู้ป่วยรับยาประจำเลยดิกันนี่
อ่ารับยาเขาบอกไปรับยาช่องไหนอ่ะสามห้าเจ็ดเก้าอ่ะ
<laughs> ช่องช่องสี่
<laughs> เออเราเป็นไงกินเลี้ยงอะไรกันวันนี้
โอ้ยยายเหมียวก็ทำไอ้ยำไม่ให้กิน
อื
ทำยำ
ม สี่สิบแปดขวบไม่อย่าย้อนมากินดาวไหม
มาไม่ได้ฝนตกเดี๋ยวห่อไปให้แกเอา
อ่ะ อ้าวแล้วเมื่อกี้เห็น Happy Birthday กับใคร แกพูด
อันไหนฝนตกยังไม่หยุดเลยตกอย่างแรงเลยเนี่ย
ฝนตกอย่างแรง โอ้มันหนาอะไรวะเนี่ยหน้าหนาวหรือหน้าฝนหรือหน้าร้อน
พายุเปล่าพายุ
พายุเหรอพายุเข้าเหรอ
อย่างแรง เลย พายุเขาเออ
เออ เอ พิทิศ
ว่า
นี่อยู่ในห้องแล้วเนี่ย
อยู่ห้องสมูฝนมันตกไม่ได้ยิน
อ๋อต้องเข้าเข้ามาคุยในห้องฝนตกไม่ได้ยิน
เออมันไม่ได้ยินหลายเลย
เออ ปีนี้ไม่ได้อยู่ด่า Happy Birthday เดี๋ยวโอนเงินไปให้หนึ่งหมื่นบาทนะจ๊ะ Happy Birthday to you
โอ้น้องนี่สุดยอดน้องอืม <laughs> ขอบคุณจ้า โอ้ยไม่รู้อย่างที่ว่า
เออเนี่ยไม่รู้แห่งจีว่า เดี๋ยวโอนไปให้หนึ่งหมื่นแต่ว่าไอ้บัญชีเก่าแก่น่ะมันอยู่ก็ไอ้โทรศัพท์ฉันเครื่องเก่าแล้วฉันเปลี่ยนเครื่องใหม่มันมีแต่บัญชีของพายิ้มเด็คราวนี้แกแกส่งให้สมโอส่งมาให้ตอนนี้ได้ไหมที่โอนเขาเดี๋ยวนี้
อ๋อของธกสดี
ฮะ
ธกสของธกส
นั่นดิบอกเบอร์มาดูจำเบอร์ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเองให้ตหมูส่งให้ก็ได้เด้อ
เออให้บอกให้มันส่งมาเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวดูให้ส่งให้เครื่องหนูก็ได้
จ้าก็คุยกันก่อนก็ได้ดอกว่า ไม่เห็นกันนั่นเนาะ
เอา นั่นแหละคิดถึงนี่ เอา
<laughs> นั่นดิโอ้ก็เห็น เห็นก็ทำแต่งานไม่มีเวลาไม่นั่งดูอะไรใครเนาะทำแต่งาน
ฮะ ขอของขวัญวันเกิดให้ไหมนี่น่ะ
ของขวัญวันเกิด
เออวะละเบียร์ซ่าวะ
อะไร
<laughs> เป็นเบาหวานกินปะนี่จะกินอยู่นี่
ไม่กินก็นิดหน่อยไม่เยอะดอก
อืม
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยเองรู้ตัวอยู่
แม่นไหมน่ะ นิดหน่อยกินเป็นเบาหวานเนาะ
ยาดอกว่า เออ
นิดหน่อยกินเป็นเบาหวานขนาดนี้หวานบอก
อันนั้นกรรม
แม่นิดนึง
กรรมกรรมพันธุ์ดอก
เอ๊ะถ้ากรรมพันธุ์กับเป็นกันเมดเดี๋ยวฉันก็ยินหนีพ้นนี่เนาะ
ไม่พ้นดอกเธอก็ไม่พ้นดอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเป็นแล้ว
ว้าย <laughs> โอ้ยตายแล้ว
จริงๆกรรมพันธุ์ไม่พ้นดอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวพี่น้องสี่คนไอ้หมวยเป็นแล้วพี่น้อยเป็นแล้วตายแล้วพี่ทิศเป็นแล้วตอนนี้
อืม อืม โอ้โห
เหลือเหลือฉันคนเดียว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
<laughs> ว้าย
ต้องเป็นแล้วเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์กรรมพันธุ์
อืม
โอ้โห
ไม่รอด
ไอ้หวานเอามาดิ
นี่นี่ไข่ในกระมังเอา
<laughs>
สุดยอดเลยว่ะ
ขอบคุณหลายๆ เออของขวัญวันเกิดน่ะล่ะ
เออมันจริงๆก็อยากอยากอยู่ดาอยากให้ด้วยตัวเองนั่นแหละจริงๆก็อยากซื้อของซื้ออะไรให้แต่ว่าเองก็ทำงานวันนี้ไปถ่ายละครมา
นั่นเนี่ย เออ ไม่
ไป
ไม่เป็นไรดอกไม่เป็นไรดอกเข้าใจ
เออไปถ่ายละครวันนี้แต่ว่าโชคดีถ่าย ถ่ายแค่
โต๊ะเลยโต๊ะ
สี่สี่ซีนห้าซีนมันก็เลยเซ็ตไวเองก็เลยได้กลับมาบ้านไวเมื่อคืนก่อนคืนก่อนนุ่นถ่ายตั้งยี่สิบห้าฉากนะหวาน
เออ
จริง
ยี่สิบห้าฉากกว่าที่แล้วก็สี่ทุ่ม
ธกสใช่ไหมคะ
เออตั้งแต่เช้าอ่ะ
อ่ะธกสนี่ค่ะมงคล
อืม ได้เลขแล้วใช่ไหม
มงคลทองจุนกลาง
เนี่ย หวานหวานกดโอนให้พี่ดู
ได้ค่ะ
โอ้โอ้ยน้องน้องก็จักให้แต่พี่ให้อย่างเดียวเลย
นี่ อ้าวน้องคนนี้ก็มีหวานจับนี่น่ะน้องคนนี้นั้นมีแต่ให้เออ
เออเองก็ไม่รู้เองที่ขอบคุณยังไงดอกเด้อ
โอ้ไม่ต้องขอบคุณดอกให้คนอื่นก็ให้เก้นทำไมให้พี่ให้น้องไม่ได้ให้แค่นี้ของขวัญกำลังใจเล็กๆน้อยๆเออ
เออดีใจดีใจ
เดี๋ยวกำลังจะโอน เอ้ยธนาคารอื่นแป๊บหนึ่ง
โอนให้พี่ชายนะคะ
โอนให้พี่ชายสุดที่รัก
ของขวัญวันเกิดปีนี้นะคะ
ใช่แล้วเลขที่บัญชีไอ้หวานบอกมา
ได้เดี๋ยวนี่นี่แม่แม่แม่เอาแขนอันนั้นเหรอ
อืม อ่า
เลขที่บัญช
เอีอ
นะคะ
อืม
เอ่อ ศูนย์หนึ่งสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสี่แปด
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหก
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหก
ในมงคลทอง
เลขที่ออกหนึ่งศูนย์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 อืม
อือหือ โอนเลยจ้ะ
นายมงคลทองจุนกลางเดี๋ยวเขียนบันทึกความทรงจำไว้หน่อย โอนให้เป็นของขวัญวันเกิดพี่ชายสุดที่รัก
อือหือ
เบอร์
เบยเบย
เบอ
ซึ่งซึ่งซึ่ง
ร์
เออเดี๋ยวซึ่ง
นั่นแหละ
ซึ่งที่เขาเอาไว้หนึ่งอ่ะเนี่ย อ่ะนั่นซึ่งดอก
อันนั้นซึ่ง
อืม
อืม
เทระดาโอแล้
โ
ว
ขอบคุณคร
หยั
บ
Happy birthday to you กอดกอดทางโทรศัพท์
อือหือกอดกันหน่อย
จ้าจุ๊บจุ๊บ
อือหือเดี๋ยวขอแคปหน้าจอหน่อย
รักน้องเด้อ
รักพี่คือการดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ
เออรักแต่ไม่รู้เห็นที่พูด
ของความรักไม่ต้องพูดมากเองรู้กันอยู่แล้ว
จ้าจ้า จ้า
ตลอดยี่สิบปีตั้งแต่ฉันเข้ากรุงเทพมาก็มีแต่พิทิศดูแลข่าวน้ำซ้ำป่าเนาะเวลากลับบงกลับบ้านโอ้ย สุดยอด
อืม
ไม่เป็นไรดอกไม่เป็นไรดอกน้อง
คิดถึงเด้อ
ดีใจด้วยซ้ำไปเออดีใจด้วยซ้ำไปที่ได้ดูแล
เนี่ย
เนี่ย พ่อคือพ่อพี่คือพี่อ่ะ
น้องหรอกโอ้พี่พี่พี่ทิศก็คือพี่ทิศจริงๆนะ พ่อก็คือพ่อนะจ๊ะ เออ
ขอบคุณหลายๆคำอวยพรของขวัญเด้อ
อืม ให้อยู่ดีมีแห้ง
จ้าจ้า
เอองั้นไปฉลองถ้าเพื่อนๆกับพี่พี่นางต่อซะ
จ้า
แม้เห็นพี่นางเขียนโพสต์เฟซอย่างหวานเลยนะ
จ้า
เออ
อะไรนะปีนี้
วันเกิดครอบครัวเลยนะ
แม่ขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะจ๊ะอะไรวะ <laughs> แบบว่า
คือแบบโอ้โห
แหมหวานมากฉันนึกว่าแต่งงานใหม่
ที่ จริงแล้วรูปคู่ดาแล้วก็รูปเดี่ยวดา
รูปคู่รูปคู่ตอนไปเที่ยวทะเลที่ไปหัวหิน
โอ้โหแบบสวีทสุดๆ
อืม
อ่าเป็นไง
เลย
ดูสิเออเป็นไงเป็นไง
อ่า
สุดยอดสุดยอด Happy Birthday นะ
เอ อ จ้าจ้า
บ๊ายบา
บาย
ย
โอ้โห
ทิศ อวยพรวันเกิดพี่ทิศเสร็จแล้วนะคะพี่ทิศน่าจะดีใจมากนะถึงว่ามันไม่ได้เป็นเงินเยอะแยะอะไรมากมายแต่ว่า คือมันก็ อืม เรียกว่าอะไรอะ ถึงแม้ว่ามัน ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นเงินอะไรที่มากมายก่ายกองแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรา อยากมีส่วนร่วมตรงนั้นเพราะว่าเขาคือครอบครัวเราคือพี่ชายเราเป็นคนที่ดูแลเราถึงแม้ว่าเงินมันไม่มากอะแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะมันแบบ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ปันกันไปอะไรแบบเนี้ยนะพิทิศหารน่ะถือที่สุดเลยแตนจะพูดให้ฟังว่าแบบ ที่สุดของความรักพี่น้องที่สุดของความรักพ่อรักแม่ ที่สุดของการดูแลอย่างแตนเนี่ย แตนไปสมมติแตนกลับบ้านบ้านนอกโคราชอะไรอย่างเงี้ยไปหาแม่ไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ทิศจะ support ทุกอย่าง support แค่แค่น้องโทรศัพท์กริ้งเดียว เออสมมุติว่าพี่ทิศ ขึ้นมาช่วยงานที่กรุงเทพหน่อย ต่อให้ติดภารกิจอะไรก็ตาม
มาทันที
พี่ทิศจะมาทันทีจะไม่มีข้อแม้จะไม่มีอะไรเลยแล้วจะไม่ไม่มีแบบไม่มีอ้างแบบพี่ไม่ว่างนู่นเนี่ยนะไม่มี ไม่เคยเลยสักครั้งแล้วก็ถ้าสมมุติว่า รู้ข่าวว่าแตนจะกลับบ้าน
โอ้โห
โอ้โหเตรียมแบบกับข้าว
เตรียมโดยที่ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องเตรียมอะไรให้น้องนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
คือแค่พูดอย่างเดียวแหละ
ใช่แค่บอกว่าเออหนูกำลังจะกลับบ้านเนี่ยจะไปหายายยวนเด้อ แกแกก็แบบถามครั้งแล้วหลังๆมาไม่ค่อยบอกแหละเพราะว่าพอบอกปุ๊บแกเตรียมแบบเตรียมข้าวปลาอาหารอะไรไว้เยอะแล้วเกรงใจไงเพราะว่าลูกแกก็เยอะลูกก็หลายคนสามสี่คนแล้วแกก็ไม่ใช่คนรวยอะไรเนาะเออแบบว่าแล้วมีน้ำใจมากแบบ
จัดเต็มเหมือน
อย่าง อย่าง เอฟ ซี แตนไปอย่างเงี้ย บ้านแกก็เป็นที่รองรับ เอฟ ซี ต่างๆ everything จิงกะเบลไม่ว่าจะใครไปใครมาเป็นเหมือนที่พักพิงยังไงก็ไม่รู้เป็นเหมือนศาลาพักอ่ะ
จริง
ก็เลยรู้สึกว่าเออ พี่ชายเราคนนี้นี่คือที่สุดละ นะฮะ ก็นี่แหละอยากจะแบ่งปันโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักให้ทุกคนมีโอกาสได้ดูกันนะคะไม่ได้อวดอะไรแต่อวดพี่ชายที่น่ารักของตั๊กแตนว่าพี่ทิศหารเนี่ยคือที่สุดของการดูแล ได้ดูแลแตนได้ดูแลพ่อแม่ได้ เอาง่ายๆตั้งแต่แตนเด็กมาแตนโตขึ้นมาแตน สิ่งแรกที่แตนเห็นคือพี่ทิศหุงข้าวอุ้มน้องอุ้มหนูอ่ะกระเตงใส่ข้างแล้วก็ หาบน้ำด้วยเอาน้ำตักใส่โอ่งหุงข้าวหุงปลาพ่อแม่ไปทำงานทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยซักผ้าให้น้องให้น้องคือแบบโอ๊ย แบบ
เหมือนแบบรองจากพ่อแม่ก็คือพี่ชายเนี่ยใช่ไหม
ลำบากมาก ใช่แล้วแกเป็น แกเป็นพี่ชายอ่ะแกไม่ใช่แบบพี่สาวอ่ะ
แล้วผู้ชายอะเนาะ
ผู้ชายอ่ะ ใช่แล้วทำทุกอย่างให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าพี่ทิศคือที่สุดแล้วทุกวันเนี้ยพี่ทิศแบบเสมอต้นเสมอปลายมากแล้วแบบ เรามีความสุขมากรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดเป็นน้องแกรู้สึกโชคดีที่แบบ เราเป็นลูกพ่อแม่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้อ่ะชาติหน้าฉันใดก็ขอให้ได้เกิดมาเป็นน้องของพี่อีก ไม่รู้ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าแต่รักพี่ชายมากนะคะพี่ทิศหารพี่ชายตั๊กแตนชลดา